ตั้งสมาธินะคะโอเคนะคะขอดูข้อความจากเขาหน่อยสิ่งที่อยู่ในใจเขาตอนนี้ที่เขาอาจจะอยากบอกหรือไม่บอกคุณก็ได้นะคะ สร้างรากฐานคนนี้เหมือนกำลัง สร้างรากฐานสร้างครอบครัวหรือเขาอยากมีความมั่นคงในชีวิตนะคะ เพียรพยายาม เขาอาจจะเด็กกว่าคุณไหมดูเหมือนเขาพยายามที่จะยืนด้วยลำแข้งของตัวเองหรือพยายามที่จะไปข้างหน้าผู้ใหญ่ใจดีโอ้โหมีความเป็นเด็กนะคะ รายได้เสริมเขารู้สึกว่าคุณเป็นผู้ใหญ่ใจดีหรือเขามีความรู้สึกว่าเขาได้รับความเมตตาจากคนคนหนึ่งรู้สึกว่าอยู่ใกล้คุณหรือรู้สึกว่า มีการ support จากคุณอะแล้วก็เป็นคนที่ ตัวเขาเองเหมือนอยากมีรายได้เพิ่มนะคะสลับเอาถ้าเกิดสมมติเขาเป็นเด็กนะคะ ถ้าคุณมาถามคนนี้เขาจะบอกอะไรคุณเขาอยากสร้างรากฐานที่มั่นคงเขาอยากที่จะยืนด้วยขาของตัวเองหรือตอนนี้เขากำลังเพียรพยายามที่จะทำในสิ่งที่เขารักนะคะเขาพยายาม ไปต่อในชีวิตของเขาให้ได้นะถ้าเขาเป็น เด็กอะนะคะเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะคุณเป็นคนที่ อบอ้อมอารีเหมือนพ่อเขาเหมือน นิสัยเหมือนพ่อหรือนิสัยเหมือนคนที่เขารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วเขาแบบได้รับคำแนะนำที่ดีและตัวเขาเองตอนนี้เหมือนกำลังหมกมุ่นอยู่การสร้างรายได้นะคะหรือหน้าที่การงานของเขาเองแต่ถ้าเขาเป็นผู้ใหญ่นะคะคุณเป็นเด็กมาดูเนี่ยเขาก็อยากบอกว่าคุณอ่ะเป็นคนที่มีความพยายามนะคะเป็นคนที่เก่ง นะคะมุ่งมั่นนะคะตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำอ่ะนะคะเหมือนเขาชื่นชมคุณอ่ะ อันนี้สลับได้นะคะอาจจะเป็นรักต่างวัยนะคะแล้วก็มีเรื่องของการทำตามความฝันของตัวเองด้วยนะคะความสนุกสนานอยู่ใกล้คุณแล้วเขามีความสุขนะคะ อยู่ใกล้คุณแล้วเขารู้สึกเข้ากันได้นะคะรอยยิ้มหรืออะไรอย่างเงี้ย สดชื่นอ่ะมีความรู้สึกเหมือนกับไม่ได้แตกต่างกันเนี่ยเหมือนวัยเดียวกันนะคะความสุขที่ได้ทำอะไร กับคุณอ่ะ โอเคนะคะเรามาดูข้อความจากเขาถึงคุณหน่อยอันนี้เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณนะคะ หรืออาจจะอยากบอกก็ได้แต่มันอยู่ในใจของเขาอ่ะตัวเองขอดูสิ่งที่เขาอยากบอกคุณหน่อย รักยังชอบไหม เขาจะบอกอะไรคุณ The Sun เขาอ่ะในถือเห็นไหมถือความหวังไว้ในมืออ่ะ เขามีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณน่ะนะคะแต่เขาแบบ เก็บไว้ก่อนตัวเขาเองเหมือน คนนี้เป็นคนที่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ก็เหมือนกับ อยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะแต่เขาอ่ะอูฐอ่ะก็คือเขาอาจจะเป็นคนที่เชื่องช้าหรืออาจจะแตกต่างจากคุณมากเกินไปไหมเขารู้สึกว่าคุณเป็น The Sun อ่ะ นะคะ The Sun ก็คือ คุณสามารถผลักดันเขาไปต่อได้ คุณสามารถทำให้เขาเห็นตื่นรู้ได้นะคะเขาขี่อูฐก็แสดงว่าถึงแม้ว่าตัวเขาเองอาจจะเป็นอะไรที่แบบ เด็กหรืออะไรแบบเนี้ยเขาก็มีความรู้สึกเหมือนถ้าจะพูดนะคะไพ่ Knight of Pentacles นี่คือการอยากพูดถึงความรู้สึกเขาอยากบอกคุณว่าเขาอยู่กับคุณอยู่ใกล้คุณถึงความสัมพันธ์มันจะดูมีปัญหาจะช้าจะอะไรจะอึดอัดจะยืดยาดแต่เขาก็มีความสุขนะคะ ขอดูสิ ไพ่หนึ่งดาบ เขารักคุณนะคะ บางครั้งการกระทำของเขาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกเพราะไหนก็คือแอบถือไว้ แต่ไพ่หนึ่งดาบเหมือนเขาอยากพูดเลยว่าเขารักคุณอะ หนึ่งดาบเป็นไพ่แต่งงาน หนึ่งดาบเป็นไพ่เหมือนแสดงออกความชัดเจนเขาอยากพูดอะแต่ทำไมขอดูสิแต่ทำไม ไพ่ Queen of Cups คุณน่ารักอะ คุณน่ารักสำหรับเขาอาหารการกินเครื่องดื่มที่คุณมีให้เขาหรือการ support ต่างๆนะคะเขาชอบนะไม่ว่าจะเป็นการ take action ทางออนไลน์เขาก็ชอบนะเนี่ยดูสิ เขายังบอกว่าคุณใส่ใจทุกเรื่องคุณใส่ใจทุกอย่าง คุณน่ารักถ้าคุณเป็นเด็กคุณเป็นเด็กที่น่ารักมากนะคะคุณเป็นเด็กที่รู้จักเอาใจคุณเป็นเด็กที่อ่อนโยนนะคะบางครั้งก็อาจจะดื้อบ้างแต่ก็ถูกใจเขาอ่ะนะคะถูกใจเขาครบหรือยังถ้ายังไม่ครบเขาจะบอกรักบอกชอบคุณนะเขาตั้งเป้าหมายคุณไว้แล้วแหละแต่ถ้าครบแล้วตอนนี้ยังมีระยะทางระยะห่างเนี่ยเขาอยากมาหาคุณนะแต่การมาหาของเขาเนี่ยอาจจะช้าหน่อยนะคะเพราะอูฐก็ช้าอยู่แล้วนะคะการเดินทางความรักของเขามันดูช้าแต่มันมั่นคงเขาอยากให้คุณรู้ไว้แบบนั้นนะคะ ไพ่แปดดาบเขาอยากบอกรักคุณแต่เขาไม่กล้าบอกเขาอึดอัดกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ โอ้เป็นไพ่ของความรู้สึกที่อึดอัดนะคะอยากพูดอ่ะแต่ไม่พูดอ่ะพูดไม่ได้ขอดูซิเขาติดอะไร เป็นไพ่ของความรู้สึกที่ดีๆ ไพ่ The Hermit เขาไม่กล้าถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาไม่กล้านะคะแสดงออกเห็นไหม เขาไม่กล้าแสดงออกเขาทำได้แค่ออนไลน์โซเชียลเขาส่องคุณอ่ะ เขาเด็กกว่าคุณไหมถ้าเขาเด็กเขาพูดเขา action ไปแล้วนะคะแต่เขา action ในพื้นที่ของเขา เจ้าสาวเห็นไหม เขาแอบคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ลึกๆว่ามันจะประสบความสำเร็จ ทั้งที่เขาก็รู้ว่าตัวเขาเองเด็กกว่า ถ้าเขาเด็กกว่า เขาอาจจะไม่กล้านะคะเพื่อนๆของเจทีเพราะเหมือนเขาใส่ชุดแต่งงานและแอบอยู่ในความมืด ไพ่สองดาบ เขาไม่กล้าเพราะว่าหน้าที่การงานหน้าตาทางสังคมของคุณกับเขาแตกต่างกัน ความมั่นใจของคุณ The Sun ความที่คุณเป็นแสงสว่างให้คนอื่นด้วยความที่คุณแบบ โดดเด่นอ่ะมันทำให้เขาอ่ะไม่กล้านะคะที่จะพูดความรู้สึกออกไป Hierophant เขาเป็นคนขี้กลัวไหมเขาเป็นคนขี้อายไหมเขาเป็นคนไม่กล้าตัดสินใจอะไรไหม พอมาเจอคุณปุ๊บเขาก็เลยกลายเป็นไม่กล้าเข้าไปใหญ่ Hierophant ขึ้นเนี่ยเป็นไพ่ของการนั่งสมาธิเป็นการของการแบบ สื่อสารทางจิตอะเดี๋ยวจะให้ดูเขาสื่อสารกันนะคะ เห็นไหม เขามีความรู้สึกแบบ คิดถึงคุณตลอดเวลานะคะอยากอยู่ใกล้ๆแต่เขาไม่สามารถที่จะแสดงออกสิ่งนั้นได้ ไพ่หนึ่งไม้ สามไม้ระยะทางไกล กรณีแรกที่เขาอยากบอกคุณคือเขาไม่สามารถที่จะพูดในสิ่งที่เขารู้สึกได้เขาแสดงออกทางโซเชียลออนไลน์หรือทางบางสิ่งบางอย่างแล้วแต่เขาไม่สามารถแสดงออกทางด้านชีวิตจริงได้เพราะเรื่องความแตกต่างในเรื่องของอานะหนึ่งเชื้อชาติศาสนาขึ้นมาเลยนะคะสองนะคะ ตอนเนี้ย เขาถอยหลังออกไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะเพราะว่าตัวเขาเองรู้สึกเยอะกับคุณมากๆเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ เขาต้องทำงานหนัก นะคะ เขาต้องไฟกับมันให้มากซึ่งก็ดูตัวเขาสิคะ เนี่ยเห็นไหมตัวเองยังเอาไม่รอดเลยนะคะที่จะมาบอกรัก The Sun อีกโอ้นะคะเขารู้สึกว่าคุณกับเขา มันดูเป็นไปไม่ได้เราแตกต่างกันมากเกินไป นะคะคุณอยู่ที่สูงเขาอยู่ข้างล่างมันทำให้เขารู้สึกว่า ถ้าเขาบอกความรู้สึกเขาไปตอนนี้มันจะดูแบบน่าเกลียดไหมเพราะฉะนั้นเขาถอยดีกว่าสามไม้นะคะ ไพ่หนึ่งไม้เขา take action นะคะเหมือนบอกให้คุณรู้แล้วว่าเขาชอบอะแต่เขามีความรู้สึกว่าตัวคุณเองก็ไม่สามารถที่จะ แสดงออกถึงความรักจุดนี้ได้มันทำให้เขารู้สึกอึดอัดเขาต้องถอยก่อนนะคะเพราะความรู้สึกเขาเยอะหนึ่งดาบ The Sun นี่เป็นไพ่ของการที่อยากจะแบบ ห้ามใจตัวเองอะไม่ให้พูดอะเพราะมีเรื่องของการถูกผิดอยู่ นะคะ ขอขยาย Hierophant หน่อยหนึ่งดาบ ไพ่หนึ่งถ้วย เขารักคุณนะ แต่มันเป็นความรักมันเป็นความรู้สึกที่แบบ เหมือนเป็นคนที่ใช่อะแต่มันเป็น คนที่ใช่ในเวลาที่ผิดหนึ่งถ้วยเป็นไพ่ของคนที่แต่งงานแล้วนะคะ หนึ่งดาบก็เป็นไพ่ของคนที่แบบ ต่างคนต่างมีคู่ไหม นะคะเขาถึงมีความรู้สึกต้องเก็บความรู้สึกต้องแอบความรู้สึกอยู่ใกล้ไม่ได้เลยมีความรู้สึกอึดอัดอะบอกพูดถึงความรู้สึกไม่ได้มันผิดนะคะและไพ่หนึ่งไม้เนี่ยพยายาม take action นะคะแล้วพยายามถอยออกมาจากความสัมพันธ์ ไม่เข้าไปใกล้คุณเยอะมากกว่านี้นะคะเพราะกลัวว่า จะถูกคุณแอนตี้นะคะในหลายๆครั้ง เข้ามาหาคุณแหละแล้วก็ถอยออกไป Hermit ราศีกันย์นะคะคนเกิด ราศีพฤกษ์ เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงในความสัมพันธ์นี้นะคะเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้รักอยากดูแลแหละแต่ บางครั้ง การแสดงออกเกินไปของเขามันก็ทำให้ เขารู้สึกแย่กับตัวเองนะคะไพ่แปดดาบ บางครั้งเขาอาจไม่ได้ดั่งใจคุณ บางครั้งคุณอยากให้เขาได้ดั่งใจเขาแต่บางทีคุณดูสิว่าตัวเขาเองอะ ยังสร้างรากฐานไม่มั่นคงเลยนะคะ และเขา ยังต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่หรือดูแลคนในครอบครัวเขาอีก เขาก็เลยไม่สามารถที่จะมา จริงจังหรือจริงใจหรือทำในสิ่งที่เขารู้สึกได้ตอนนี้เขาต้องเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องก่อนถามว่าเขารักคุณไหมเขารักคุณ เขาไม่บอกไม่พูดเนี่ยเพราะถ้าเขาพูดไปมันจะเป็นการให้ความหวังกับคุณและคุณอาจจะต้องเสียใจนะคะไพ่แปดดาบตอนนี้ถ้าเขาไม่คุยกับคุณเขาปิดกั้นการสื่อสารไปสามไม้เขาโคตรเสียใจเลยนะคะเขาแอบส่องแอบดูคุณอยู่นะคะ เขารู้สึกว่าตัวคุณเองตอนเนี้ย ก็มีความสุขดีนะคะถามว่าเขาเป็นห่วงคุณไหมเขาเป็นห่วงคุณ การที่เขาเงียบหายไปหรือไม่ติดต่อสื่อสารเขาก็แอบส่องแอบดูคุณอยู่นะคะและตัวเขาเองมีความรู้สึกเหมือนอยากกลับมาในความสัมพันธ์ด้วยนะคะถ้าเขาจัดการบางสิ่งบางอย่างในชีวิตได้โดยเฉพาะในเรื่องความมั่นคงตอนนี้เขากำลังหารายได้เสริมนะคะกำลังทำงานหลากหลายอาชีพและเขาก็รู้สึกผิดด้วยนะคะที่เขาเคยใช้อารมณ์กับคุณ เขาถอยออกมาเนี่ยนะคะเขาก็ดูความสัมพันธ์นี้อยู่เขารู้ว่าคุณดีกับเขา ผู้ใหญ่ใจดีเขารู้ว่าคุณรักเขานะคะแต่เขาเองนี่แหละอาจจะเป็นคนที่ ไม่ยอมรับความผิดของตัวเองไหมนะคะขอดูหน่อยสิ ขอดูแปดดาบ เขาอยากบอกอะไรคุณ แปดดาบเดทนะคะ เขากำลังเปลี่ยนแปลงเขากำลังมีเรื่องในชีวิตกำลังโยกย้ายงาน กำลังทำบางสิ่งบางอย่างนะคะซึ่งตัวเขาไม่สามารถบอกคุณได้ที่เขาต้องจบกับความสัมพันธ์หรือเงียบๆไปเนี่ย นะคะเขาไม่ได้อยากเอาชนะคุณนะเขาไม่อยากมามีปัญหากับคุณ โอ้นะคะเขาเงียบจะดีกว่าที่จะมานั่งทะเลาะกับคุณไพ่เด็กถือดาบขึ้นนะคะ เขาไม่อยากเอาชนะคุณเขาไม่อยากทะเลาะกับคุณ เขาขอเงียบไปดีกว่าแบบนี้นะคะเพราะว่าเขาไม่อยากให้คุณเสียใจ โอเคนะคะขอดูข้อความจากเขาหน่อย เขาห่วงคุณนะคะให้หนึ่งถ้วยห่วงความรู้สึกคุณที่เขาเงียบไม่พูดไม่อะไรเนี่ย เหตุผลของเขาคือไม่อยาก ทำร้ายคุณไม่รู้เขาโกหกอะไรคุณ เขาซ่อนความลับไว้แฮ่เห็นป่ะ เขาแสดงความรู้สึกไม่ได้ เขาห่วงคุณเสมอเห็นไหมที่บอกเขาห่วงคุณ เขาอยากกลับมาขอคืนดีนะคะ เขาแสดงความรู้สึกไม่ได้ ไพ่แปดดาบ เขาไม่เคยมีความรู้สึกว่าถูกใครรักเลยจนกระทั่งมาเจอคุณเขาไม่เคยรู้สึกว่าถูก support ความรู้สึกจนกระทั่งมาเจอคุณนะคะ I never คุณ ผู้ใหญ่ใจดีอ่ะคุณอบอุ่นอ่ะสุภาพอ่ะ มันทำให้ เขาแบบ เนี่ยแสดงออกไม่ได้ถึงความรู้สึกนะคะ อยากกลับมาง้อไหมอยาก เนี่ยเขาไม่ได้เปิดเผยบางสิ่งบางอย่างเขาซ่อนความลับไว้นะคะแล้วเขาก็กลัวว่า คุณจะสงสัยแล้วมันมีปัญหากับเขาและเขาไม่อยากมามีปัญหากับคุณ เขารู้สึกว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขา โอ้เป็นคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ ตอนนี้เราอาจจะต้องแยกห่างกันก่อน นะคะอุปสรรคของเราเยอะ เขาหวังว่าคุณกับเขาจะได้กลับมาคบกันอีกนะคะเนี่ย เขาอยากไป กับคุณ2 ต่อ 2ไปปรับความเข้าใจกันปรับทัศนคติหรือปลีกตัวออกจากสังคมนะคะ ไม่ต้องแคร์ใครว่าเราจะอายุเยอะอายุน้อยอายุมากฐานะการเงินแตกต่างหรืออะไรเขาไม่ต้องการอยู่ในสังคมแบบนี้เขาอยาก อยู่กับคุณแค่2 ต่อ 2เท่านั้นนะคะแต่ในสังคมของมนุษย์ นะคะมนุษย์เป็นสังคมที่ต้องพึ่งพากันและกันนะคะสวมหน้ากาก แต่เขาไม่อยากโกหกคุณ เขาไม่อยากสวมหน้ากาก rejection นะคะ เขาซ่อนความลับไว้ นั่นก็คือเขารักคุณ นะคะ และทุกครั้งนะคะ ที่เขาเงียบไปหายไปเนี่ย เขาไม่อยากไปมีปัญหากับคุณนั่นเองนะคะ อันนี้อยู่ที่คุณด้วยว่า คุณจะโอเคไหมนะคะ การที่เขากลับมาเพราะเขาอยากง้อคุณแหละ ก็ประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเราจะทีไปก่อนอย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันในช่องนี้